ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนัก ภารานิเขปรังสุขขัง การวางขันธ์เป็นสุข แต่พวกเรามันวางยากมีแต่แบกอยู่ตลอดเวลา แบกขันธ์ทั้งห้า ภาราหะเวปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนัก เวลาตาปวดตาปวดหูปวดจมูกปวดลิ้นปวดกาย ส่วนไหน มันล้วนแล้วแต่ใจเป็นภาระทั้งหมด ต้องได้ดูได้แล ถ้าถ่ายมากเกินไป ก็ย่ำแย่ถ้าไม่ถ่ายซะเลยก็ย่ำแย่เพราะนั้นจะทำยังไง จึงจึงให้ธาตุขันธ์ธาตุขันธ์อยู่ได้ นี่แหละมันเป็นภาระหนักการบริหารร่างกายเรียกว่าภาราเวปัญจขันธา การทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นภาระ ที่ต้องใจใจจะต้องได้รับผิดชอบ จะต้องได้ดูได้แล ตลอดเวลาเป็นของหนัก สำหรับเป็นภาระหนัก ต้องใจต้องได้คิด เวลาปวดตา ใจก็ต้องได้คิดว่าจะแก้ไขยังไง ไปหาหมอที่ไหน มีเงินไหม เวลาปวดหูใจก็ต้องได้คิด จะทำยังไงไปหาหมอที่ไหนมันปวดหู เวลาปวดจมูก ใจก็ต้องได้คิด ไปหาหมอที่ไหนจะรักษาจมูก เวลาปวดลิ้นปวดฟันไปหาหมอที่ไหน เวลาปวดร่างกายปวดหลังปวดเอว ปวดท้องปวดอะไรทุกอย่าง เราจะไปหาหมอที่ไหนหมออะไร จะได้แก้ไข ใจความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละ จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ชั่วดีทั้งหมด ในเมื่อมันปกติไม่มีอะไรใจก็คอย คอยดูคอยระเวียงระวัง เพื่อไม่ให้จะเพื่อไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นภาระหนัก จะต้องดูต้องแลเป็นภาระอยู่นั้นเฝ้าดูระวังอยู่อย่างนั้น พาหลับพานอนพาขับพาถ่าย นี่แหละเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนักในหลัก ของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรพวกเราคิดดูที่จริงไหม <laughs> หลวงพ่อว่าเกินร้อยนะ เออเป็นภาระหนักเกินร้อยหนักจริงๆถึงขันธ์ห้า